เฮ้ยยังติดหนี้ของลุงบัวอยู่ต้อง30,000โอ้โหจะเอาเงินที่ไหนมาใช้วะเนี่ยทุกวันนี้ทำงานได้แค่วันละเดือนละ10,000 15,000เองโอ้โหอย่างน้อยเลยอ่ะเฮ้ยเศร้าชะมัด เฮ้ยมีคนมาด้วยเฮ้ยเขาหน้าตาเหมือนพวกที่แบบจับคนไปค้าขายเลยอะรีบรีบรีบหนีดีกว่าวะสงสัยแย่ได้เลยรีบหนีก่อนเฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
โอ้ยคุณครับ
อุ้ย เขาเรียกเราด้วยรีบหนีก่อนดีกว่าน่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพหรือไม่ก็เป็นโจร
ใจเย็นครับ
คุณตามผมมาทำไมเนี่ย
อ๋อเปล่าครับผมไม่ใช่เจ้าหนี้หรืออะไรทั้งสิ้นนะ
โอ้ผมนึกว่าเจ้าหนี้ลุงบ๊วยโอ้ตกใจหมดเลยมีอะไรครับเดินตามมาทำไม
พอดีผม คุณกำลังมีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหม
รู้ได้ไงเนี่ย
ผมเห็นหน้าคุณเครียดขนาดนั้นผมก็รู้แล้วล่ะเอางี้ตามมาเราไปที่โล่งๆกัน
ครับแล้วไงต่อ
ผมมีเกมให้คุณเล่น1 ถึง 2 อย่างนะอย่างเดียวก็พอ
เกมอะไรครับ
เกมสุ่มชีวิตถ้าคุณสามารถชนะเกมผมได้ผมจะให้เงินคุณ 10,000 บาท
10,000 บาท เกมนั่นไหนครับเนี่ย
แค่สุ่มนะ
อ๋อแค่สุ่ม
ในนี้จะมีสีแดงกับน้ำเงินถ้าคุณสุ่มได้สีน้ำเงินเท่ากับชนะไปเลยแต่ถ้าสุ่มได้สีแดงผมจะตบหน้าคุณ
ตบหน้าผมตบทำไมเนี่ย
พร้อมนะครับ
อ่ะพร้อมครับผม
สุ่มเลยครับ
เฮ้ยน้ำเงินชนะเลยครับเนี่ย
ชนะแล้ว
เฮ้ยมีข้อความอะไรเด้งเฮ้ยโอน 10,000 บาทโอนเข้าบัญชีแล้ว
ใช่แล้วครับแล้วนี่นามบัตรผมถ้าสนใจอยากได้เงินอีกติดต่อมานะครับ
นามบัตรอ๋อขอบคุณมากเลยครับอย่าลืมเก็บตรงนี้ด้วยนะครับนามบัตร XOXO แล้วก็มีเบอร์ติดต่อด้วยโอเคขอบคุณมากครับ
เอาไว้เจอกันนะครับที่นั่น
เจอกันครับผมเฮ้ยติดต่อแค่นี้ก็ได้เงิน 10,000 บาทแล้วเนี่ย งานโคตรง่ายเลยโอเครอรถไฟมาแล้วก็เดี๋ยวลองไปบอกเคียะดีกว่าว่ามีงานแบบนี้ในโลกเราด้วยเนี่ยหรือว่าเขาทำคลิปเหมือนแล้วอาจจะมีกล้องติดอยู่แถวๆนี้วะเนี่ย
We have Official.
จึ๊บจึ๊บกลับบ้านพร้อมเงิน10,000โหยโคตรมีความสุขเลยเกียร์ฉันกลับมาแล้วเฟ้ย ชึบ
เออโอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว ซื้อมาจากไหนเนี่ยนี่มันร้านดังที่มันกล่องละ250 บาทเลยนี่แล้วก็มีอูด้งด้วยนี่ก็มีโอ้ยขนมเต็มหมดเลยนายเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
แน่นอน นะฉันจะบอกอะไรให้นะคือวันนี้ฉันไปเดินแถวๆทำงานแล้วเขาเหมือนว่าเจอคนคนหนึ่งเขาชวนฉันเล่นเกม
เจอคนคนหนึ่งเล่นเกมใส่สูทไหม
เขาใส่สูทแล้วอ้าวนายรู้ยังไงเนี่ย
ใส่ แว่นดำปะ
เออใช่
เราต่อแล้วนายชนะยังไง
ก็คือเหมือนจะให้เล่นเกมแล้วเกมเสี่ยงชีวิตเกมสุ่มชีวิตสักอย่างนี่แหละอะไรชีวิตแล้วบอกว่าฉันก็ชนะมาแล้วเขาโอนเข้ามาเลยเขาบอกแพ้โดนตบหน้าด้วยแปลก
โอนเงินใช่หรอฉันว่าคุณแหละนามบัตรที่มันเขียนว่า
ใช่
XO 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 แล้วก็ตามด้วยเบอร์ติดต่อปะ
เอ้านักก็มีเหรอ
ฉันก็มี
เอ้า
เอามีเหมือนกันเลย
เดี๋ยวหรือว่าเรา
ฉันได้มา 10,000
โดนจับตามองอยู่
ไม่ใช่เพื่อนฉันว่าเขาน่าจะแบบไปตะเวนทุกที่แหละเขาน่าจะไปตะเวนหาคนที่มีปัญหาเรื่องเงินอ่ะนายก็มีใช่ป่ะนายติดหนี้ของไอ้ลุงจ้าอยู่75,000นี่ใช่ไหมฉันติดลุงบ๊วยอยู่30,000
ฉันติด70,000เลยเหรอฉันนึกว่า25,000
75,000เพื่อนไอ้บ้า
<coughs> โอเค
โอ้ยก็ตอนนั้นนายเอาไปเล่นไอ้นายไปซื้อมอไซค์แล้วมอไซค์นายก็เอาไปชนแล้วประกันเขาไม่รับนายก็ต้องเสียเงินค่าประกันเองอ่ะ70,000อ่ะเพื่อน
เออช่างมันกินก่อน
ขอจะ 30,000อุ้ยแต่ก็น่ากินหอมมากเลยว่ะเฮ้ยแต่ว่า
ช่างมัน ซาร่า
เดี๋ยวฉันลองโทรหาเบอร์นี้ดูไหมเผื่อเขาจะมีงานให้เราทำเราจะได้มีเงินแบบเพิ่มเติมขึ้นด้วยฉันว่าอาจจะได้เงินดีด้วยนะเพื่อน
ก็จริงนะเขาให้เรามาตั้ง10,000ก็คงงานดีอะ
โอเคเดี๋ยวฉันลองโทรเบอร์ 0737445656 ลองเขารับมาเนื้ออ่ะรับแล้วสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ ผมว่าแล้วยังไงคุณต้องโทรมา
พอดีผมคนที่เสื้อสีแดงกับคนที่หัวสองสีสนใจจะทำงานครับผม
อ๋อสนใจใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะมีของบางอย่างไปส่งยังไงก็รอตอนเช้าแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากครับแค่เขาบอกว่าโอเคเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะส่งอะไรบางอย่างมาให้
เดี๋ยวบอกด้วยว่าเขาจะส่งคนมาเก็บเรา
โอเค มันจะถ้าเขาฆ่าเราแล้วเขาเอาเครื่องในเราไปขายเขาได้เป็นล้านเลยนะเพื่อน
เออนั่นนี่
อย่าคิดมากไอ้บ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวสมัยเนี้ยเขาอาจจะส่งระเบิดมาไม่ใช่เขาอาจจะส่งงานนั่นแหละ
ไม่หรอกกินเร็ว กินก่อนช่างมัน
บ้าเอ้ย อุ้ยหอมอุ้ยมีเส้นด้วยเพื่อนเดี๋ยวสอดเสื้อเลย เอ้ยกลิ่นอะไรหอมๆวะ อุ้ย กลิ่นนี่มันอย่าบอกนะว่าเค้กร้านป้าเจ๋งแน่เลย จริงด้วยนี่มันเค้กร้านป้าเจ๋งที่เราจะกินก้อนละ500ดิเพื่อน
เอ้ย บ้านะนี่มันเป็นคำอย่างที่เขาบอกจริงเหรอว่าแค่วางเค้กไว้แล้วคนจะตื่นมาได้กินน่ะ
โอ้ยรออะไรอ่ะอยากกินจัดเอ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นมาส่งหรือยังนายไปดูได้ไปดูกล่องหน้าบ้านยัง
บ้าเลย ยังเลย
ที่เขาบอกว่าจะมาส่งในตอนเช้าอ่ะ เฮ้ยนี่ไงแค่
อะไร
ในนี้มีโทรศัพท์เครื่องนึงแล้วก็เสื้อ2ตัวเสื้ออะไรวะเนี่ยเสื้อเหมือนเด็กเลยวะ
เฮ้ย เสื้ออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เสื้อเหมือนชุดผู้หญิงเลย
แล้วก็ในโทรศัพท์เหมือนจะมีพิกัดอะไรบางอย่างอยู่เหมือนเราต้องเดินไปแน่เลยเพื่อนไม่ไกลมากแหละประมาณ15กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อะไร อู้ไกลๆอยู่นะ
ก็ไกลอยู่แหละโอเคงั้นเดี๋ยวกินก่อนแล้วกันมากินก่อนกินก่อน
กินก็
น้ำ อร่อยชะมัดเลยเพื่อนโอเคงั้นเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อบนนะเสื้ออะไรวะเสื้ออะไรวะ
โอ้
โอ้ยเสื้อบ้าเลยวะเนี่ยทำไมมันดูเหมือนเสื้อเด็กเลยเพื่อนนายเป็นยังแค่เหมือนปะ
ชุดมัน ชุด เปลี่ยนแล้วมันเหมือนชุดผู้หญิงเลยว่ะ
เฮ้ย ใช่เหมือนชุดเด็กเลยอะชุดโกโกวานี่หว่าเนี่ยใช่ปะ
หรือมันถ่ายแกล้งเราวะ
ไม่รู้เหมือนชุดตุ๊กตาญี่ปุ่นอ่ะเขาชื่อตุ๊กตาอะไรฉันจำชื่อไม่ได้แต่เขาเรียกคนไทยเรียกว่าตุ๊กตาโกโกวาแต่ว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งตุ๊กตาฮยงซองยงอะไรสักอย่างเนี่ยฉันจำไม่ได้
มันญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ฮียองเกาหลี อะไรฮียองฮีซอกอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเป็นตุ๊กตานี่แหละ
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะชื่อว่าตองปอกกี้ก็ได้
ตุ๊กตากี่อะไรวะเนี่ยมันอาหารเว้ยโอเคแล้วก็เหมือนจะมีพิกัดบอกด้วยโอ้โหนี่มันก็
อะไรอ
จะค่ำเลยเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ย
นี่เราต้องใส่ชุดนี้เดิน
อาจจะเป็นงานของเขาก็อาจจะเป็นภารกิจให้ทำแบบว่ากล้าใส่ชุดนี้เดินในกลางเมืองเพื่อรับเงิน 50,000 บาทอะไรเงี้ย
อ๋อได้เลยฉันรับเตรียมมาละเขาจะได้จำฉันไม่ได้ไป
เฮ้ยมีเดียวเหรอ
เมียเดียว
โถ่เอ้ยไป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  รู้สึกพิกัดมาบอกให้ไปเดินไปข้างหน้าฝั่งนั้นอะไปไปไปลองมาเดินไปดู ชั้นนี้ใช่ไหมเพื่อนตึกนี้ไปเนี่ยที่เราต้องไปเนี่ย
น่าจะนะ
อันนั้นเข้าไปเลยนะ ชื่อ สวัสดีครับอุ้ยข้างบนมีเงินเต็มเลยเพื่อน
สวัสดีครับ หูเงินนะ
อุ้ยเงินทั้งนั้นเลย
เฮ้ย เราเอาได้ไหม
แล้วในที่มันที่ไหนนะเพื่อนทำไมมันมีพวกมีตรงมีเตียงเต็มหมดเลยวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มีกล้องวงจรปิดคอยมองเราอยู่ด้วยเห็นไหมน่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ สวัสดีครับมาถึงแล้วครับ
สวัสดีครับเป็นครับผมมาถึงแล้วครับ
สมุดอะไร
มีสมุดด้วยเหรออาจจะเป็นสมุดเขียนต้อนรับแล้วก็เงินเข้าบัญชีเหมือนตอนนั้นก็ได้เพื่อน
เป็นไปได้
พวกคุณคือพนักงานที่จะมาเทสระบบก่อนเริ่มเกมที่เรากำลังจะจัดขึ้นด้วยที่พนักงานคนอื่นบอกว่าพบอะไรแปลกๆแต่พวกเขาไม่กล้าที่จะอยู่ต่อเราเลยต้องพึ่งพวกคุณหลังจากนี้ขอให้ทำตามกฎต่อไปนี้ด้วย
เจออะไรแปลก
มันเป็นระบบเกมอะไรบางอย่างแน่เลยเพื่อนอาจจะเป็นผู้พัฒนาเกมเหมือนพวกแบบRV Free Fire อะไรงี้ไหม
ๆใช่อ่ะแต่มันเป็นเกม in real life นะ
เออว่ะมันเป็นเกมชีวิตจริงอาจจะไม่ยากแค่เทสระบบเฉยๆเพราะว่าเสียแม้สุดท้ายก็มีพนักงานที่เขาสามารถออกไปได้ด้วยแสดงว่าไม่อันตรายต่อชีวิต
โอเค แน่นอน
โอเคงั้นข้อต่อไปข้อแรกกฎข้อที่1ที่ห้องนอนได้รับรายงานมาว่าเขาพบเสียงแปลกๆเหมือนว่ามีคนอยู่แต่ในตอนนั้นมีเพียงแค่พนักงานของเราเท่านั้นไม่มีคนอื่นอยู่เลยพวกคุณจะต้องหาสาเหตุของเสียงนั้นถึงจะไปกดต่อไปได้ฉันเริ่มหลอนแล้วเพื่อนเกียร์จะเป็นไฟดับหรอใช่ปะ
อ่ะ เฮ้ย ใช่ไหมอยู่มันก็ไฟดับใช่ไหม
แล้วทำยังไงวะเนี่ยเราต้องหาเสียงแล้วเนี่ยเฮ้ยเกียร์เสียงอะไรอะ
อะไร เสียงอะไรวะ
เสียงเหมือนแมวตีกันเลยเพื่อน
เปิดประตูไงวะ
ผี แมวผีแมวช่วยด้วยครับผีแมวในห้องนี้ผีแมว
พี่แมว พี่แมวมันจบ พี่แมวพี่แมว
ผีแมว
แมวเป็นผีได้เหรอ
ปึ๊บไปไม่ได้เพื่อนนะไม่เคยเห็นผีแมวอ๋อที่มันหน้าตาแบบเขี้ยวๆตาแดงๆอะเพื่อน
ใช่เหรอ
โอ้ตีลังกามาฉันว่าได้เสียงมาจากซ้ายมือพะน่ะเดินไปดิ
ใช่โอ้โหแล้วทำไมกูต้องไปก่อนมันอาจจะไม่ใช่แมวก็ได้เว้ย
ตรงนั้นอะ ฉันว่าน่าจะเป็นเตียงฝั่งนั้นแน่เลย
มันใช่แมวเหรอ
ไม่รู้ไปดูดิเพื่อน
ไปกันพร้อมกันดิ
ฉันว่าจะเป็นผีแน่เลยว่ะไปดูไปดูเร็วไปดูเร็วไปดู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 อย่างเดียวไม่รู้อ่ะเพื่อน
เราต้องไปจริงๆใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว
ถ้าเราจะอย่าผ่านงานต่อจะได้เงินเยอะ
นะโมตัสสะภะ นะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ผีแน่นอนผีแน่นอนฉันบอกเลยผีแน่นอน ผี 100%
อ้าว
ฮะแมวเหรอ มันก็แค่แมวสองตัวดิเพื่อนที่มันตีกันอยู่
เอาแมวนี่ ใช่เอ้า
อ๋อโอเค เอ้ย
โอ้แค่หลอนไปเองเหรอ
แต่ว่าไฟมันยังไม่ติดเลยว่ะนี่ ก็จะปิดที่ดูอยู่อ่ะกำลัง test อะไรบางอย่างกับเราใช่ไหมใช่แน่เลยใช่ว่าใช่วะใช่ไหม
อ๋อมันแค่เทสว่าเรากลัวผีหรือเปล่า
เออเนี่ยไฟมาแล้ว พวกเราไม่กลัวหรอกนะเฟ้ยพวกเราอ่ะมาเพื่อเอาเงินรางวัลไม่ใช่เอาเพื่อเงินค่าจ้างแล้วกลับไปเว้ย
เอ้ยคิด ไอ้ใช่แหละ จริงนี่เอ้ยเรานอนที่นี่ก็ดีนะมันรู้สึกสบายกว่าบ้านเราอีก
โอ้ยเพื่อนแต่ไม่เอาเราจะเอาเงินไว้แล้วก็เราไปช่องแรม5 ดาวอยู่กันดีกว่าวะ
อ๋อโอเค
แล้วก็เอาเงินไปจ่ายลุงบวยนู่นนั่นด้วย
งั้นเปิด สมุดต่อไปเลย
หน้าต่อไปเหรอ กฎข้อที่2เขียนว่าที่ห้องเหมือนสนามเด็กเล่นที่นั่นพนักงานของเราบอกว่าในช่วงกลางดึกเขาเหมือนจะถูกไล่ตามจากอะไรบางอย่างบางคนที่หนีมาได้ก็มีแต่บางคนที่หนีไม่ได้ก็หายตัวไปเลยขอให้พวกคุณเช็คว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่าถูกจับตัวได้เฮ้ยเดี๋ยวแค่ประตูมันเปิดแล้วว่ะงั้น
เออ เปิดแล้วเหรอ
เราไปเลยไหม
ไปดิ
ไปเลยก็ได้วะเขาเปิดให้เราแล้วอย่างนี้เราก็ต้องไปไม่มีทางเลือกอื่นเพื่อนไปเดี๋ยวเข้าไป โอ้ย มันมืดมันชะมัดเลยมันเหมือนอุโมงค์อะเพื่อน
ว่าแต่เราต้องไปห้องไหนวะ
ไม่รู้ว่าตรงๆไปก่อนแล้วกันเทียเดี๋ยวเอาใช่ทางนั้นใช่ไหมเพื่อน
อะไร น่าจะทางนี้โอ
นายดูดิมันเหมือนสนามเด็กเล่นปะ
้ ไม่ใช่อ่ะมันต้องไปที่อื่นอีกสักอันนึงไปลองดู
อ๋อโอเคงั้นแปลว่าไม่ใช่ห้องนี้ใช่ไหมหรือช่องนี้
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ห้องนี้หรือเปล่า
งั้นเราไปเถอะ ไม่ใช่ห้องนี้แสดงว่ายังไม่ถึงใช่ไหมเนี่ย งั้นก็ทางนี้ใช่ปะฝั่งนี้มีห้องนึงอ่ะ
หรือมันเป็นห้องเดิมวะ
ห้องเดิม ไม่ใช่ป่ะเนี้ย
ต้องหาทางเหรอ
หรือว่าเราต้องหาทางไปเองวะโอเคฉันตามนายแล้วกันฉันว่านายเนี่ยเป็นคนที่มีดวงเรื่องอะไรนี้นะที่สุดยกเว้นเรื่องขับรถเพราะว่าถ้าขับรถดวงดีเนี่ยคงไม่ชนเขาแล้วเสีย70,000
โอเค อ่ะ อืม
อันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้เรื่องแต่งโอเคถึงยังเขาบอกว่าเป็นสนามเด็กเล่นอะไรบางอย่างอ่ะ
โอ้เหมือนจะผิดที่ว่ะเพื่อน
ไม่ใช่แฮะงั้น ไปกลับต่อจำไว้เพื่อนเขาบอกว่าเป็นสนามเด็กเล่นจำไว้นะโอเคปะ
กลับ โอเคสนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่น
ใช่จะเป็นสนามเด็กเล่นโอเคงั้นเราตรงไปเลี้ยวซ้ายทางซ้ายเนี่ย
เรามาทางนี้แล้วเรายังไม่ได้ไปทางอื่นอ่ะลองทางนี้
ทางนี้ปะ โอเคเราไปทุกทางเลยเดี๋ยวก็เจอทำไมเขาไม่เขียนป้ายว่าทางนั้นทางนี้คือทางที่ถูกอะไรอย่างงี้ปะ
นั่นดิหรือว่าเขาอยากให้เราเทสระบบด้วยว่าแบบเราจะหลงทางไหม
ว่า โอ้โห มันไม่หลงหรอกก็แค่เดินกลับไปกลับไปอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่แฮะ
อันนี้ไม่ใช่เหมือนรูปปลาหมึกเลยอ่ะโอเคงั้น
ฉันว่าเราต้องอีกนานเลยวังงี้
โอเคงั้นเดินไปเดินไปเดินไปเคียรูนี้ก็ไม่ใช่ว่ะฝั่งนั้นใช่ปะ
ยังไม่เช็คเลยอ่ะนี่น่าจะเป็นรูไหนแล้ววะเนี่ย
ไปลองเข้าไปดู เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะเพื่อนเดินไปเรื่อยๆชุบ
เราเดินวนมาหลายรอบแล้วนะเว้ย
โอ้ยก็จริงอ่ะเรานี่รู้ที่อะไรวะ5มั้งเนี่ย ขอให้ถูกเถอะเฮ้ยเคีย ใช่ว่าใช่ว่ะอันนี้แหละ
ใช่เหรอ
น่าจะอันนี้แหละดูดิ้
โว
อุ้ยท้องฟ้าดาวสวยมาก เขาว่าไงนะที่นี่เหมือนมีอะไรบางอย่างตามแล้วก็มีพนักงานหายตัวไปเขาให้เราเช็คว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เราลองเช็คก่อนแล้วกันนะ
งั้น ใช่โอเคเนี่ยเดี๋ยวจะเช็คบนบ้านแล้วกันนะบ้านของเล่น
กูฉันเช็คข้างล่าง
ไม่เจออะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ถ้าเจออะไรก็ลองดังแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะไปเช็คฝั่งที่มันเป็นเหมือนเป็นน้ำผึ้งอะไรบางอย่างเนี่ย
ได้เฮ้ย โอ้
ไม่มีเลยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่มี ยังไม่เจออะไรผิดปกติเลยเว้ยอะไรวะเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละวันแต่ละเดย์เฮียเพื่อน
อ๋อ
ช่วย
อ๋อ อะไรอะไร
ฉันเจอแล้วเพื่อน
อะไรอะไร
ผีตัวมันเริ่มเลยฟันอย่างยาวเลยอะ
ผี ไหน
ไปดูดินั่นน่ะไอ้ตรงที่มันเป็นรังผึ้งตรงนู้นน่ะมุมสุดเลยที่มันเป็นตรง แบ็คไอ้กำแพงสีไอ้กำแพงที่มันเป็นท้องฟ้าไปดูเร็ว
โอ้นายนำเลยฉัน ไม่เชื่อหรอก
แม่งเอ้ยกลัวผีมันกันอีกโอ้ยดูเลยเพื่อนฉันเจอจริงนะเมื่อกี้มันแบบเหมือนมันกำลังแบบจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
ใช่หรอ
ตรงเนี้ยเมื่อกี้แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ
ไหน
ไปไหนแล้ววะ
นายโกหกปะเนี่ย
ไม่โกเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
จะเห็นตัวนายเปลี่ยนไปด้วยเมื่อกี้
อะไรไม่นายตายตาฝาดหรือเปล่า
เฮ้ยอีกแล้วจริงๆ ตัวนายเปลี่ยนไปอย่าเข้ามาด้วย
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันเดี๋ยวนายอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย หรือว่ามันเป็นตัวปลอมมันไม่ใช่เพื่อนเหรอวะเฮ้ย เฮียฉันเห็นทั้งนายเปลี่ยนไปแล้วก็มันด้วยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเลยอ่ะมันเดินอยู่เมื่อกี้
อะไรอะไรอะไร ใช่ หรือว่าเราถูกจับตัวแล้ววะ
ไม่ใช่เพื่อนที่เหมือนในหนังสือเขาบอกว่ามีอะไรบางอย่างเดินตามนายเห็นไหม
อุ้ย เห็น
อย่างนี้เลยปะวะที่พนักงานคนอื่นเขาแบบบางคนหายตัวไปด้วยนั่นอ่ะเอาไงดีเราจะจัดการกับมันยังไงดีอะ
ฉันก็ไม่รู้เราแค่บอกว่าเราห้ามถูกจับตัวได้ไม่เหรอวะ
โอ้ยนั่นไงเราย้ายไปฝั่งตรงเครื่องเล่นไหมไอ้ตรงเครื่องเล่นตรงกลางไป
โอเค
ย้ายไปตรงกลางดีกว่าวะมันจะเป็นที่ที่มันน่าจะ แอบมองเราแบบนี้แล้วจะหาทางจับตัวเรายากอยู่โอ้ยแล้วเดินแถวนี้แล้วกันไปไหนวะ
โอเค เราจะแอบรอจนกว่ามันจะมาใช่ไหม
ตัวจะมาเราจะรอดมันมาทำไมอ่ะแล้วจัดการกับมันยังไงกับมันยังไงได้บ้างเนี่ย
แซมมี่
อะไร
ทางมันปิด
ว่ากลับไปได้ด้วยแล้วตัวนายก็เปลี่ยนไปด้วยเมื่อกี้
หรือว่าฉันจะ
เฮ้ยไอ้บ้า อย่าแกล้งดิเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตามมาแน่เลยเพื่อน
มันจะตามมาจากไหนอะ
เอ้ยตัวนายเปลี่ยนอีกแล้วหรือว่าถ้าเราโดนจับตัวได้เราจะกลายเป็นแบบฉันจะกลายเป็นแบบนายวะ
หรือว่าฉันถูกจับตัวแล้วเหรอ
อุ้ย ยับมันมาแล้วว่ะจะว่ามันมาแล้ว
มันมาแล้ว นายมันมาตามนายเพื่อมาตามนาย
โอ้ยทำไมมันไม่ตามนายอ่ะโอ้ย
กูอยู่ที่สูง
โอเคแต่ฉันอยู่ด้วยฉันอยู่ด้วยเฮ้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 ย
แต่ไม่เราโดนจับมันกระโดดสูงมาก
เฮ้ย ฉันจะกลายร่างฉันจะกลายร่าง
อุ้ย นายจะกลายร่างเหรอ
หน้าฉันเริ่มแปลกไปแบบว่าเราต้องทำให้มันอยู่แก้ตัวเป็นเด็ดขาดเลยฮะระวังด้วย
อ๋อโอเคฉันเข้าใจแล้ว
มาตามนายมาตามนายมันพยายามตามนายอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างหลัง
ว้าย
ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยชิบหายแล้วแล้วเขาจะรู้แล้วเขาจะเปิดทางให้เราไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาปิดทางแกล้งเราอย่างเงี้ย
ไม่รู้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยครับพวกเราโดนผีไล่จับอยู่
เอา มันคือพีอะไรวะว้ายหลวง
ไม่รู้อย่าไปจับตัวได้นะเว้ยเกียร์ รอดจะกลายเป็นแบบพวกมันเลยก็ได้นะเว้ยแล้วก็อาจจะหายตัวไปด้วยมาตามไปแล้ว
กู มาตามมันอยู่หลังนายไม่ใช่ตามฉันเอากูทางไหนดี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 
จะแอบอยู่เนี่ยโอ้ย
ใช่ไหมมันตามนายตามนาย
โอ้ย ใช่มันตามฉันอยู่โอ้ยโอ้ยมันตีด้วยมันแตะตัว
ยุบ
อุ้ยอ๋อฉันรู้แล้วไอ้น้ำผึ้งเนี่ยมันน่าจะเป็นขนมน้ำตาลที่เราต้องแกะสลักเหมือนในหนังปะวะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
ฉันว่าที่นี่เหมือนในหนังแน่เลยเคีย
รอ
ใช่มาทำเหมือนในหนังไว้ที่เนี่ย อุ้ยอุ้ย
เราแกะสลักยังไงวะ
ไม่รู้อาจจะไม่ต้องแกะเพื่อนมันก็แค่มีสลักให้แกะเฉยอะ
เอาเหรอ
ช่วยด้วยใช่มันมีสามเหลี่ยมแล้วก็นี่เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แซมมี่
อะไร
ทางไปแล้ว
เฮ้ยไปเลยเพื่อนไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว มาตามมาแล้วมาตามมาแล้วมาตามมาแล้วไปเว้ย
ไปเร็ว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 เฮ้ยเอ้า
สวย ติดสิไอ้แก่ไอ้ผีแก่เอ้ย
มันคือตัวอะไรวะ
ไปเลย
นี่ก็เป็น หนึ่งในเกมเขาเหรอ
ไม่รู้อะแต่ว่าฉันว่านี่มันไม่ใช่คนว่ะหน้าตามันอัปลักษณ์ขนาดนั้นอะไม่ใช่คนแน่นอน
มันไม่ใช่คนอยู่แล้วอ่ะหรือเป็นหุ่นยนต์เหรอ
พวกเราไปตรงกลางได้ไปตรงกลางที่มันมีบันไดเยอะแล้วก็ฉันอ่านกฎข้อต่อไปเพื่อเราจะได้เคลียร์เกมไปเรื่อยๆว่ะเพื่อทดสอบระบบเกมเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ฉันว่าเกมเมื่อกี้อาจจะเป็นวิ่งไล่แปะแล้วก็แกะขนมด้วยแน่เลย
เป็นไปได้
กฎข้อที่3ว่ะเขียนว่าห้อง red light and green light ก็คือห้องสีเอาห้องไฟแดงกับห้องไฟเขียวถ้าไฟแดงคือห้ามขยับถ้าไฟเขียวคือขยับได้แต่นั่นคือกฎของผู้เล่นพวกคุณไม่ใช่พวกคุณจะต้องทำไงก็ได้ให้ผู้เล่นที่กำลังจะมานี่ไม่ผ่านเกมถ้าพวกเขามาถึงตัวคุณได้พวกคุณจะเป็นฝ่ายที่แพ้และตายไปโอ้โห
โอ้
แล้วทางไหนวะเนี่ย
อีก
โอเคไปเพื่อนหาทางลงหาทางลงช่วยๆกัน เคียใช่นี่บอกเพื่อนชัวร์น่าใช่นะนี่ไงตุ๊กตาท่านจริงด้วยที่เราต้องไปอ่ะแต่ว่า
โอ้ นี่ใช่ห้องกินอะไรไรเหรอ
หวังว่าใช่ห้องกินไรไรใช่ว่านี้แหละแต่หวังว่าเกมมันจะยังไม่เริ่มใช่ไหม โอเคงั้น
น่าจะยังนะ
เราเดินไปเร็วไปเดินไปเร็ว เราเดินตรงข้าวสาลีก็ไม่ได้อีกงั้นเราเดินไปฝั่งนู้นก็ไปเร็วเร็วเร็ว
โอเคมาอยู่
เกมเริ่มมาเราตายเลยนะเพื่อนบอกก่อน
เหมือนในหนังเหรอ
เออเหมือนในหนังอะไรเงี้ย โอเค นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้มีปืนไรเฟิลด้วยแล้วก็เป็นสมุดอะไรอ่ะสมุด อ๋อ
อะไร
เดี๋ยวฉันลองนี่มันทำไงวะ อ๋อนี่ไงเราสามารถคุมเกมได้ว่าเราจะเป็น red light หรือ green light เนี่ยนี่ไงโอเคงั้นเฟี้ยวเลยแล้วก็มีปืนด้วยโอเคแปลว่านายต้องคอยยิงผู้เล่นนะเว้ยฉันกดเอง
โอเคฉันจะเป็นคนยิงสินะ
ถือเลย
โอเค
เขาเป็นคนนะเว้ยฉันไม่อยากกล้ายิงคนว่ะ
พร้อมละ
เดี๋ยวนายจะกล้ายิงคนจริงเหรอ
มันก็ต้องทำเพราะว่าไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า
ก็จริงเว้ย แต่หุ่นนี่มันก็ตัวแปลกเหมือนกันนะเนี่ยทำไมไม่ขยับคอเหมือนในหนังวะ
โอ้แซมมี่ฉันว่าฉันกล้ายิงแบบ
ทำไม
100%แล้ว
ทำไม
มันไม่ใช่คนเพื่อน
เฮ้ย นี่เราต้องยิงผีเนี่ยโอเคงั้น โอเคงั้น
โอเค
เกมเริ่มเดี๋ยวฉันจะคอยพูด AIU นะแล้วก็นายคอยสังเกตนะถ้ามีใครขยับปุ๊บพอฉันกดสีแดงนายยิงได้เลยโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
งั้น เริ่ม A
มันจะเดิน
E I O U หยุด มีคนเดินมีคนเดินนั่นแหละ
โดนไหม
ยิงไปยังโดน
ยิงไปแล้วโดนปะ
โดนน่าจะโดนน่าจะเห็นอยู่โอเคงั้น สีเขียว A E I O U หยุด แค่ไอตัวนั้นด้วยตัวนั้นด้วยมันจะขยับไปนะ
ยิงอยู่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 
ไอตัวนึงข้างหน้าสุดข้างหน้าสุดอีกตัวนึงไอตัวขาวเออนั่นแหละสวยโอเค A E I O U แดงชุบ
ฉันยิงไม่โดนเพื่อนยิงไม่โดน
ถ้ายิงไม่โดนก็ปล่อยไปเพื่อนแต่ว่าอย่าให้มันมาใกล้ด้วย A E I O U หยุด
เพื่อนแย่แล้วอ่ะ โอเคได้อยู่
โอเคเราต้องยิงให้โดนด้วย A E I O U หยุด
โอ้ย
สวยเพื่อนอีกตัวนึงนั่นแหละโอเค
หนึ่ง สอง
A E I O U หยุด แค่ยิง
โอเคแย่แล้วตอนนี้เหลือตัวเดียวมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้ว
ชิบหายแล้วเพื่อนเราตัวตายแล้วเราตายแล้ว เชื่อเอาไงดีว่าเราต้องโกงเราต้องโกงเอาไงดี
โอ้ยเราต้องกูเอายิงแม่งเลยปะ
ไม่ได้เพื่อน
โอเคนายเกเออายุแล้วกดเป็นเลสโอเคแล้วพอขยับยิงเลยโอเคไหม
อ๋อ โอเคแบบให้กดไวที่สุดเลยใช่ปะ
ใช่ไวที่สุดเลยเพื่อน
แบบ A O U อะไรอย่างงี้เลยปะ
ได้ใช่
นั่นพร้อมนะ A E I O U เอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงเลยยิงจนกว่าจะตายเพื่อนสวย
ยิง โอเคโอ้
อันนี้เราไม่ได้โกงใช่ไหม
เมื่อกี้มันเกือบเข้าเส้นแดง ไม่ได้โกงไม่ได้โกงเราทำตามเกมเราทำทุกอย่างเหมือนในเกม
เอาทำเกมแต่เรากดไวไปเนาะโอเคน่าจะหมดแล้วแหละ
ใช่ โอ้
โอ้ยโอเคน่าจะหมดแล้วแม่ภารกิจนี้โอเคงั้นข้อต่อไปข้อที่
โอ้ โอเคหมด โอเค
4ห้องที่ตกแต่งเป็นบ้านสมัยก่อนที่นั่นจะมีสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่หน้าที่ของพวกคุณคือหาสิ่งนั้นให้เจอ5รอบแล้วมันจะหายไปเองห้องตกแต่งสมัยก่อนหรือว่าเราเคยเจอไปแล้วปะรอบนึง
น่าจะปะ
โอเคงั้นเราไปดู
ไปก่อน
โอเคงั้นเราไปแฟน
เราคงไม่เจออุ้ยอะ
ฉันหยอกฉันกดเองเพื่อนไปไม่เป็นไร
ฉันนึกว่าฉันตายแล้วเมื่อกี้
ไปเร็ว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  ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นทางนี้ไม่ได้ยาวสุดแล้วเนี่ยเพื่อนใช่จริงด้วยแค่มีตุ๊กตาตัวอะไรด้วยตรงนั้นเห็นไหม
นะ ใช่ตุ๊กตาตัวนี้ว่ะ
หรือว่ามันคือสิ่งที่เราต้องเล่นวะเพื่อนเดี๋ยวลองแตะดิ
ลองแตะดิ
มันขยับได้ไหมเนี่ยไอ้น้องมันขยับได้มันมีชีวิต
เอ๊ะ มันมีชีวิตแล้วเราตีจริงเหรอมันน่ารักมากเฮ้ย
นี่ไงตี โอ้ตีปุ๊บหายเลย
นี่นับเป็นหนึ่งรอบหรือเปล่า
น่าใช่แล้วเฮ้ยเสียงอะไรอะนาฬิกาเหรอเพื่อนจับเวลาด้วย
ไม่จับเวลาอยู่ในนี้หรือเปล่าอยู่ในนี้หรือเปล่าอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไปแล้วเพื่อนรีบหาเร็วรีบหาเร็วฉันว่ามันต้อง
ไม่อยู่ไหนวะ
ทั้งหมด5รอบไม่รู้ว่ามันจับเวลาด้วยนี่เสียงนาฬิกาป่ะน่ะใช่ว่ามันกำลังจับเวลาอยู่
มันแอบอยู่ไหนซะมี่เราต้องดูดีเราต้องดูดี
ใช่ช่วงไหนแล้วเพื่อนฉันว่าต้องแอบอยู่สักที่นึงนั่นแหละ
อยู่บนบ้านหรือเปล่าอยู่ในบ้านหรือเปล่าจะเช็คในบ้านเช็คหลังบ้าน
ฉันว่าอาจจะเป็นในบ้านแน่เลยอะในน้ำหรือเปล่าด้วยดูในน้ำด้วยเว้ย
ไม่มี
ในน้ำไม่น่าใช่
มันนู่นสามีจะแล้ว
โอ้ย ไหน
เข้าบน
โอ้ตัวโคตรเล็กเลยโอเคงั้นเดี๋ยวดู ขึ้นยังไงเนี่ยเฮียขึ้นยังไงอะ
ขึ้นอะไรขึ้นไม้ไผ่แล้วก็โดดขึ้นไปได้เปล่า
ไปนี่นะพยายามอยู่ โอ้โหตรงนี้ยากมากเลยอะ
ฉันขึ้นได้แล้วเพื่อน
ไหนตรงไหนอะไหนขึ้นไงอะ
ขึ้นไม้ไผ่ขึ้นไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม้ไผ่มาเร็ว
ชึบไปนึง
ไม้ไผ่นี้ไม้ไผ่ตรงฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อย่างนี้เหรอแล้วก็อย่างนี้เหรอ ไหนชึบโอเค
นั่นแหละเราขึ้นข้างบน
แล้วก็ ชึบโอ้ยไม่ได้อะ
นายห้ามถือตะเกียง
โอเคงั้นต้องไปนึงนะชึบอย่างนี้เหรอ
มาแล้ว
แล้วก็ไปนึง
มันจะหนีแล้วสามีมันจะหนีแล้ว
ไปนึงพยายามอยู่เพื่อนไปนึงโอเคอย่างนี้เหรอชึบ
ใช่
โอ้ยยากไอ้นั่นแตะเลยก็ได้
แล้วแต่เลยล่ะ
แตะเลยก็ได้ถ้าแตะก็นั่นก็แตะได้นี่
โอเค แล้วทำไมกูไม่แตะวะ
หายไปแล้วใช่ปะ
หายไปแล้ว
โอเค
อ่ะแต่มีตะเกียง
อยู่ไหนวะเนี่ยหาต่อเอามา เดี๋ยวช่วยหาเร็วเพื่อนช่วยหาเร็วเฮ้ยเสียงประตูนั่นไงเจอแล้ว
ไหนเหรอวะ ประตู
วิ่งอยู่นี่ไงรอบนี้
มันหนี
มันวิ่งเลย
มันรอบเดียววิ่งได้ด้วยอ่ะ
โอ้ยอย่าวิ่งเว้ยมานี่ไอ้บ้า
กูไม่กูแล้วมันไม่โคตรเร็ว
นี่ไงแตะเลย 3แล้วเพื่อนเหลือ 2ครั้งเหลือ 2ครั้ง
เอา กี่รอบสามแล้วเหลืออีกสองรอบอีกสองครั้ง
แต่เวลามันวิ่งแบบนาฬิกาเสียงมันเริ่มวิ่งไวขึ้นแล้วว่ะ
มันไหวขึ้นเหรอ
เออวิ่งไวขึ้นแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย
เช็คหลังบ้านเราไปเช็คหลังบ้านนี่
ฟังเสียงดีดิ ได้พยายามอยู่ฉันเช็คทุกฝั่งเลยเนี่ย
เฮ้ยทางนี้
ไหน
ฝั่งนู้น
มันวิ่งไปเหรอ
นำไปทางฝั่งนั้นนำไปทางฝั่งนั้นฉันทางนี้
โอเคไหนอะ
มันเดี๋ยววะ
ไม่มีนี่ในบ้านเปล่า
เอาเดี๋ยวเอาทางนู้นมันออกมาแล้ว
อ๋อเจอแล้ววิ่งคนไวเลยไอ้เตี้ยนี่
เฮ้ยเอาไปจมน้ำนะทางตันเลยน้อง
ไปดึง ไหน
ฉันตีทางนี้ทำไปไหนวะอยู่นี่
ไปไหนหรอ
ทางนี้นี่ตีเลย
นี่ไง
สามเลยกระทืบ
ตีเหลือครั้งเดียวเหลือครั้งเดียวเพื่อนเวลามันจะหมดหรือยังวะ
นั่นดิหรือว่ามันจะหรือมันหมดมันหายไปงี้มันจะหมดแล้วหรือเปล่า
ครั้งเดียว มันเหลือครั้งเดียวพี่เหรอที่เราต้องตีอ่ะ
นั่นดิ
เดี๋ยววะอยู่ไหนวะเฮ้ยเจอแล้วไปนี่
อยู่ไหนวะ นี่ เอ้ยเร็ว
ตีครบ5ครั้งแล้วนี่ โอเค
ครบยัง
เงียบเวลาเงียบแล้วแต่ว่าเราถูกต้องใช่ไหมไม่โดนยิงตายใช่ปะ
เราไม่ถูกยิงใช่ไหม
โอเคน่าจะถูกเพื่อนน่าจะหมดแล้วมันตัวอะไรวะน่าเดินไปเดินมาด้วยไม่น่าใช่คนเท่าไหร่หุ่นยนต์ก็ไม่น่าใช่ตัวมันนิ่มมากเลยอะ
ไม่น่าใช่
โอเคอ่ะกูเข้าไปเลยล่ะนะเพื่อความไวกฎข้อที่5ห้องเกมกระจกรอบนี้พวกคุณจะต้องทดสอบว่าระบบยังทำงานดีอยู่ใช่ไหมแต่ไม่ต้องห่วงเราจะเฉลยทางที่ถูกต้องไว้ให้พวกคุณกระโดดตามนี้ขวาจุดๆอ๋อโอเคมีแค่นี้ไม่มีอะไรเพื่อนไป ห้องกระจกเหรอวะห้องอะไรอะหรือว่าห้องที่มันต้องโดดซ้ายขวาซ้ายขวาแน่เลยปะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทางนี้ไม่ได้เพื่อนน่าใช่แน่น่ะขอใช่ทีเด้อเกียรเดินไปเดินมาหลายรอบเกิน
จริง
โอ้ยถึงแล้วปะเนี่ยนี่ไงฉันว่าใช่ปะวะเนี่ยเหมือนขึ้นบันไดปะ
ใช่ไหม ใช่ปะ
ไม่รู้มีบันไดขึ้นด้วยมาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นมา
โอเคมาแล้ว
โอ้โหเพื่อนโอ้โห เดี๋ยวพี่คุณดูเราเต็มเลยแต่ไม่ใช่คนน่าจะเป็นผีชิบหายแล้วเพื่อน
โอ้ โห โอเคงั้นเราลงกลับกันดีกว่า
เดี๋ยวไม่ได้เราต้องเล่นมันเขียนเนี่ย
นี่เราจะเล่นจริงเหรอ
มันเขียนว่าอันแรกคือขวาเพื่อนแต่ไม่ได้บอกอันต่อไปอ่ะ
โอ้
ลองดูไหม
เฮ้ยระวังตกนะเพื่อน
ชึบ โอเค
ขวาจริงด้วย
ถูกต้องถ้าตกซ้ายเป็นไงวะโอ้ยดูข้างล่างดิข้างล่างนี่แบบ
หรือว่าเรา
ไม่เห็นอนาคตตัวเองเลยอ่ะลงไปอ่ะ
มืดสนิท
อันต่อไปนายคิดว่าไงดีขวาไหม
สายแล้วกัน
ชึบ ขวาด้วยดีจะมี
อ้าว กูดูเพื่อนกูตายแล้ว
โดดตามไปด้วยโดดตามไปด้วยโดดตามไปด้วย
กูต้องไปจริงเหรอ
มาเร็วเอาต่อไป
ฉันไปรอที่ทางออกไม่ได้เหรอ
อันนี้ผัดกันโดดคนละ2 ครั้งต่อไปนาย
เดี๋ยวฉันไปโดนเสาหน้าก็ได้
ไม่เอาเสานี้เสานี้เลย
โอ้จะเราไปเหรอ
โดดมา โอเคเลือกขวาหรือซ้าย
นายจะไปไหน
เอาเลยฉัน
ขวา
ว่าอุ้ย
อุ้ย
ถูกเว้ยต่อไปเราจะได้โดดตามไป
โอเค โอเค ซ้าย
เฮ้ย
ไอ้
อุ้ย มันรอดได้ไงวะอ่ะต่อไปเดี๋ยวฉันเอง
เดี๋ยวกูต้องรอดดิ
โอเค ต่อไปฉันว่า ขวา โอ้ย
เฮ้ย เราดูดวงยังดวงโคตรดี
โอเค สวยเพื่อนไป
โอเค
ต่อไปทันนะ ฉันว่าต่อไปขวาเว้ยขวามันเยอะแล้วต้องขวาอีก
โอเค
ชึบ
ชัวร์
โอ้ยต่อไปไหน
โอ้กูต้องไปสินะ
คนละสองครั้งเว้ยฉันว่าฉัน
ในขวาแล้ว
เดาซ้ายเว้ยเนี่ย
ฉันเดาขวา
อุ้ย
โอ้
ดีฉันจะโดดที่ฉันเดาผิดนะเนี่ย
ต้องกูใช่ไหม
เออแต่ตาหนึ่ง
ฮุบโอเค
โอ้ย ชุบชุบ ขวาดีปะวะฉันว่าฉัน
แต่ขวามันเยอะมากแล้วด้วย
จะไปขวาอีกรอบหนึ่งเว้ยอันนี้ไปขวาดีปะวะแต่จะอยากไปซ้ายว่ะงั้นฉันจะไปซ้ายแล้วกันนะ
ไป
ชุบไปขวาแล้วกันอุ้ย
ซ้ายอ้าว
ถูกอันต่อไปฉันจะไป
โอเค
ซ้าย อันสุดท้ายตานายแล้วเพื่อนตานายแล้ว
โอเค แล้วถ้าผิดเราก็จะตายไม่ใช่เรากูตาย
เอาเลย
ขวา ไอ้เจ็บอ้าว
โอเคสวยขวาใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยเกียร์จุบเกียร์อุ้ย ฉันก้าวผิดอุ้ยนี่สมมติถ้าเราผิดนี่มันจะหายบล็อกไอ้กระจกมันจะหายไปแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
นายอยู่ไหนวะเอาอยู่นู่น
ใช่ไหม
ใช่เพื่อนหุ่นเราถ่ายนายเกือบตกดู
โอ้โห ใช่อุ้ยตอนท้ายอ่ะคือฉันจะโดดไปขวาตามนายเว้ยแต่ทีเนี้ยมือฉันลื่นฉันเลยไปเหยียบซ้ายแล้วมันหายไปเลยเห็นไหมเนี่ยกระจกอ่ะ
ใช่มันหายไปเลยมันแตกมันเพ่ง
โอ้มันกระจกปังเพ้งเลยอ่ะโอเคอันนี้เราผ่านแล้วงั้นกดข้อต่อไปกดข้อที่6ห้องเกมสุดท้ายกำจัดพวกมันให้หมดคือห้องไหนอะไม่ใช่ห้องนี้หรอ
มันน่าใช่ห้องนี้นะไอห้องปลาหมึกป่ะ
โอเคงั้นไปเพื่อน
กำจัดให้หมดกำจัดอะไรวะ
กำจัดให้หมดคือคนหรือผีวะเนี่ยแต่ฉันว่าเป็นผีแหละไม่น่าใช่คนแล้วแหละฉันไม่เจอคนเลยที่เนี่ย
ไม่น่าใช่คนแล้วแหละ
เอ้ยถึงแล้วเพื่อนแล้วถ้าฉันกดไฟแดงไฟแดงเขียวมันขึ้นอยู่ปะเนี่ยอ๋อยังขึ้นอยู่เนี่ย
มัน
โอเค
เราขยับได้ไหมไหน
เออขยับได้ขยับได้มองไม่ค่อยเห็นเลยปะไฟก่อนโอ้ยที่ไหนเนี่ย แล้วในกล่องอะไรอ่ะตอนแรกเหมือนไม่มีกล่องนี่
ไม่รู้อ่ะ
ตอนแรกเราเคยมาแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ไหม แล้วมันมาจากไหนวะ
โอ้โหปืนเต็มเลยเพื่อน
โอ้ที่กำจัดนี่คือนี่ปืนไหน
เออจำกัดอะไรอ่ะ จำกัดเออกำจัดอะไรอ่ะหรือว่าเราต้องยิงกันเอง
เฮ้ยไม่ใช่มันจะฆ่าเองทำไมอะ
เออนั่นดิแต่ปืนนี่มันก็สวยเหมือนกันนะเพื่อนลองยิงเล่นๆเฮ้ยเฮีย นักดาบเต็มเลยข้างหลังอ่ะ
อะไร โอ้
พอไหมเพื่อน
แล้วนี่กูต้องยิงมัน
เดี๋ยวเวลา บูแรกเอาเลยเพื่อนยิงเลย
มาเลยกรวก
โอ้ยปืนตันเอาดิ
อุ้ย มาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเราจะไหวไหมลองมาฟันด้วยนะเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนฟันกูโดนฟัน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันตีแรงมันตีแรงอยู่มันตีแรงอยู่ โอ้ย
โอ้ยกระสุน
มาดิโอ้ยกระสุนมันชอบขัดลำกล้องอ่ะ
reload อีก reload อีก ว้ายมันเยอะมากมันตามฉันเยอะมากเพื่อนช่วยกูด้วย
นี่ ฉันยิงอยู่ยิงอยู่ มาดิมาดิฉันทหารเก่าด้วย มาดินี่
ชุบชุบชุบ
นี่
ชุบชุบ
reload reload แล้วยิงสองที
ชุบ
ตึงตึงโอเค
ตึงตึง
มาดิลูกซองแรงมากฉันบอกเลยตึงตึงโอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มาดิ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 
นี่นี่นี่สวย reload มาเจอกันหน่อย
อุ๊บ
ลบลบลบ กระสุนมันขาดลำกล้องบ่อย
เยี่ยมัน เมื่อกี้
หมดยังโอ้ยโทษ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  sorry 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 นี่คือภารกิจนี้เราผ่านแล้วใช่ปะ
ฉันว่าฉันโดนยิงเพื่อน
ใครยิง
ฉันโดนนายยิง
อ๋อ นี่แน่
เอากูยังไม่ตาย
ขี้โม้ชะมัดเฮ้ย
ชี
มีกฎข้อต่อไปด้วยขอบคุณที่ทำงานร่วมกับเรากฎข้อนี้คือเราต้องส่งผลให้พวกเราด้วยก็คือให้พวกเขาก็คือส่งผลตรวจว่าแต่ละเกมมีอะไรบ้างมีข้อผิดพลาดอะไรยังไง
สิ่งที่เราเจออะไร
ผีทุกเกม
โอเค
งั้นเราต้องเขียนไหมว่าเราเจอผีทุกเกมเลย
ก็ต้องเขียนอย่างนั้นแหละแต่ว่าเขาจะว่าเราเพี้ยนเปล่าวะ
ไม่รู้เดี๋ยวความเข้า500,000
500,000
เงินเข้าละ500,000
นี่คือเขาคนละครึ่งหรือว่าให้ฉันด้วย
ไม่รู้ก็นายต้องมาดูโทรศัพท์นายดิเอามาป่ะ
ไม่ได้เอามา
อ้าวไม่รู้นะไม่รู้นะไม่แบ่งนะฉันบอกก่อนไม่รู้นะ
เขาคนละครึ่งเพื่อนคนละครึ่งชัวร์
500,000โอ้ยเอาไปซื้อรถคันใหม่ได้เลยนะเนี่ยเอ้ยตามมาทำไม
ไม่มีอะไรตามเลยเฉย ส่งกันมาถ้าแกเนี่ยถูกปล้นเลย
เชียนายน่ะ
ว่าไง
ขยับห้ามขยับห้ามขยับ
แซมมี่กู
ไปแล้วโว้ยฉันจะคุมเกมเว้ย